สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนไปทำดอกคาเมเลียค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะริบบิ้นเบอร์2ตัดขนาดอยู่ที่40 เซนติเมตรนะคะจำนวน4เส้น นำริบบิ้นที่เราตัดเตรียมไว้มาพับครึ่งเลยนะคะ พับครึ่ง พับครึ่งเลยนะ แล้วก็กดค่ะ กดให้เขาเป็นรอย จากนั้นเราจะทำฐาน4ค่ะ สำหรับใครจะใส่เหรียญให้ใส่ขั้นตอนนี้เลยนะคะเราจะทำการพับเก็บเหรียญนะคะ นำเส้นบน พับลงมา เส้นขวาทับค่ะ ซ้ายทับแล้วก็สอดลอด เก็บตรงช่องนี้ค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ พลิกชิ้นงานขึ้นมาค่ะ เส้นข้างล่างทับขึ้นไปข้างบน ซ้ายทับแล้วก็สอดลอด เก็บตรงช่องนี้ค่ะ ทำการล็อกริบบิ้นค่ะ พลิกชิ้นงานขึ้นมาค่ะ จากเส้นข้างบน พับลงมา บิดออกไปทางด้านขวา นำปลายสอดเข้า ย้อนขึ้นมา มุมที่สองค่ะ หักลงมา บิดออกไปทางด้านขวา หักปลายกลับสอดย้อนขึ้นมา ทำแบบนี้ทั้ง4มุมเลยนะคะ มุมที่4ค่ะ มุมสุดท้าย เสร็จแล้วค่ะ เริ่มขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ รวบขึ้นมา1 2 3 3เส้นรวบขึ้นมา3เส้นก่อน เราจะทำเส้นที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ จับเขาบิดอ้อม ทั้งบิดอ้อม3เส้นนี้ไปเลยค่ะ บิดอ้อมไป1รอบ ไปส่วนปลาย พับไปด้านหลังแล้วก็สอดเข้าใต้ฐานเดิมของเขานะคะสอดใต้ฐานนี้เลย เรียบร้อยค่ะค่อยๆดึงอย่าเพิ่งดึงแน่นมาก หมุนชิ้นงานมาทางด้านซ้ายค่ะ เส้นต่อไปก็คือเส้น นี้ค่ะ เส้นที่อยู่ด้านเนี้ย เหมือนเดิมค่ะบิดอ้อมเข้ามา1รอบ ส่วนปลาย บิดไปด้านหลังสอดเข้าใต้ฐาน ของเขาเอง ต่อไป เส้นที่3บิดอ้อม ทางด้านซ้าย สอดเข้าใต้ฐานของเขาเองนะคะใต้ฐานเส้นที่เราใช้ ทำ เส้นสุดท้ายแล้วเราก็จะหมุนชิ้นงานมาทางด้านซ้าย บิดไปด้านหลังสอดเข้าใต้ฐานค่ะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้แล้วนะเราก็จะทำการ ค่อยๆดึงจัดกลีบ ให้เขาสม่ำเสมอกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะทำ กลีบด้านนอก เราจะเริ่มจากฝั่ง ซ้ายเส้นยาวนะคะ จับเส้นยาวขึ้นมา บิดมาด้านหน้า ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าใต้ฐาน ของกลีบของเส้นนี้เลยนะสอดตามเส้นนี้เข้าไปเลย หมุนค่ะ หมุนไปทางด้านซ้ายค่ะ เส้นต่อไป บิดมาด้านหน้า สอดค่ะ เสร็จแล้วก็หมุนไปด้านซ้ายค่ะ มุมต่อไป หักชิ้นงานลอดมาด้านหลังอย่างนี้ค่ะสอดเข้า ฐานนี่เลยค่ะหมุนค่ะ ทำอย่างนี้เลยนะคะทำตามเลยนะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึง จัดระเบียบให้เขา มีความสม่ำเสมอกันค่ะ ตัดริบบิ้นที่เหลือทิ้งได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว ตัดริบบิ้นทิ้งได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกคาเมเลีย สวยมากค่ะ น้องสวยมาก บ๊ายบายค่ะ